โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกาะ Under Water City นะครับ เปิดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนมาครับ ผมไม่อยากทำให้คลิปพัง เหมือน episode 1คือว่าเกือบโดนฆ่ายับเยิน4 ล้าน EXP เยอะมากครับ โอเค ตอนนี้ก็ right click เลย รู้สึกเสือเลย ผมต้องรอ right click อีกรอบนะครับรอ reload ก่อนชวบ เทีย ตอนนี้สะเทือนแล้ว แล้วเราก็รอให้มันแบบนั่นไง ชวม ชวบ โอ้ไม่ ไง ถ้าหนีมาไกลขนาดนี้มันตามเรามาไม่ได้นะ ตายแล้ว มันหายไปไหนแล้วเนี่ย นั่นนี่เอง ชวม มันมีสองชีวิตนะครับ ต้องระวังเรื่องนี้ ช่วง เวลาผมใช้เลขคลิกต้อง ออกมาแม่ง งั้นจะโดน ไม่งั้น right click จะสะเทือนเข้าไปในกระจกนะครับ เกือบตายแล้ว นี่เลยครับ level up เลยครับ นี่ครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี